สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำกันก่อน คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำ ซึ่งมีเพียง3ตัว ได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเอง คำควบกล้ำแบ่งออกเป็น2ชนิด ได้แก่ คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กันนะครับ คำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึง คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร ศอศาลา และสอเสือ พยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอเรือ ผสมสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงรอเรือ หากพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ ควบกับรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงตามพยัญชนะต้นตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอ คำที่มีจอจานควบรอเรือ มีเพียงคำเดียว คือ จริง อ่านว่า จริง คำที่มีซอโซ่ควบรอเรือ มีเพียงคำเดียวคือ ไซ อ่านว่า ไซ ต่อมาเป็นคำที่ศอศาลาควบรอเรือ สี อ่านว่า สี เศร้า อ่านว่า เศร้า ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา ปราศัย อ่านว่า ปราศัย เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี คำต่อไปเป็นคำที่สอเสือควบรอเรือ สร้อย อ่านว่า สร้อย สร้าง อ่านว่า สร้าง เสร็จ อ่านว่า เสร็จ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ ประเสริฐ อ่านว่าประเสริฐ หากพยัญชนะต้นเป็นตัวทอทหารควบรวมกับรอเรือ เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ เช่น ทรง อ่านว่าทรง เดี๋ยวเราไปดูคำอื่นกันเลยนะครับ เมื่อทอทหารควบรวมกับรอเรือ จะกลายเป็นซอโซ่ ต้นไทร อ่านว่าต้นไทร แทรก อ่านว่าแทรก ทรุดโทรม อ่านว่าทรุดโทรม สวดทรง อ่านว่าสวดทรง ฉะเชิงเทรา อ่านว่าฉะเชิงเทรา ต่อมา เราได้เรียนคำควบกล้ำไม่แท้กันไปแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันคิด และเติมคำลงในช่องว่าง ให้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้กันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำลงในช่องว่างเลยนะครับผม ใช่แล้วนะครับ โศกเศร้า อ่านว่าโศกเศร้า ต่อมา คือคำอะไรนักเรียน ถูกต้องนะครับ ทรุดโทรม อ่านว่าทรุดโทรม ข้อนี้นะครับ ใช่แล้วครับผม เท็จจริง อ่านว่าเท็จจริง ข้อนี้นะครับนักเรียน เก่งมากครับ สร้อยคอ อ่านว่าสร้อยคอ ข้อสุดท้าย ช่วยคิดหนะครับ เก่งมากๆเลยครับ ก่อสร้าง อ่านว่าก่อสร้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับสื่อคำควบกล้ำไม่แท้ หวังว่านักเรียนจะกลับไปทำแบบฝึกหัดได้เต็มนะครับผม และไม่ต้องกลับมาดูคลิปวิดีโอนี้อีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ